สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาที มาก่อนเวลานะครับ ครับสวัสดีครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผม ได้รับคำถาม ที่เกิด จากการสั่งซื้อสินค้า ของลูกค้าผม แล้วก็ ผู้ที่ ใกล้ชิดสนิท หลายท่านสอบถามมาว่า แพรแถบที่เราใส่แพรแถบก็คือแพรแถบที่เราจะเห็นข้าราชการ ลูกจ้างต่างๆใส่นะครับจะมีทั้งมีช้างและไม่มีช้างนะ ผมก็ไม่ได้เก็บตัวอย่างไว้นะครับนี่ท่านคงเห็นพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ ทีนี้คือมีประเด็นอยู่ว่า อย่างเช่นผู้ที่เกิด ปี ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอาที่รับราชการในปัจจุบันก็อย่างเช่นผมเกิดปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามสามารถประดับ แพรแถบเหรียญเหรียญตัวนี้นะครับชื่อเหรียญ เหรียญ ลืมชื่อทีนี้ลืมไปลืมไปเลย <laughs> เหรียญสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเราซึ่งเกิดในปีสองพันห้าร้อย สามสิบสามคือผมสามารถประดับได้ไหม คำตอบคือประดับได้นะครับถามว่าประดับได้ได้อย่างไรแพรแถบต้องประดับตามปีเกิดใช่หรือไม่ ผมยังไม่ฟันธงนะครับแต่ผมจะอธิบายว่าแพรแถบนั้นนะครับตาม พระราชบัญญัติว่าด้วย เหรียญเฉลิมพระเกียรติและเหรียญที่ระลึกตัวนี้นะครับปีสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับสมัยผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับสมัยนั้นผมปริ้นมาเล็กๆถ้าใหญ่ไปมันจะเต็มจอนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับว่า เราจะประดับได้เมื่อไหร่นะครับทีนี้คือเราจะมาดูว่า พระราชบัญญัติของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับจะมีพระราชบัญญัติกำกับตัวเหรียญอยู่นะครับอย่างเช่นล่าสุดนี้นะครับเป็นพระราชบัญญัติ ไม่ใช่พระราชบัญญัติครับเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับล่าสุดนี้เหรียญเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสถาพิธีสถาพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีสี่พฤษภาคมสองห้าหกสองตัวนี้นะครับก็จะเขียนไว้ ว่า มาตราสี่บุคคลมีสิทธิ์ประดับเหรียญนี้ได้นะครับ ทีนี้คือ เหรียญ โทรเข้ามาได้แปลก อ่านี่นะครับเป็นพระราชบัญญัติเหรียญ งานฉลอง ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษนะครับเหรียญนี้ อ่าออกเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ระบุไว้ในมาตราสี่นะครับ มาตราสี่ระบุไว้ว่า บุคคลซึ่งมีชีวิตอยู่ในวันฉลอง ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษ ให้มีสิทธิ์ประดับเหรียญนี้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อย พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นต้นไปนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเหรียญที่ระบุไว้ว่าคนที่จะประดับได้ต้องมีชีวิตอยู่ณวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเหรียญ ผม ผมน่าจะเอามาไม่หมดนะครับผมก็ลืม เอามาไม่หมดจะเป็นเหรียญ ราชาภิเษกของรัชกาลที่เก้านะครับอีกเหรียญหนึ่งก็จะก็จะ ระบุไว้ในมาตราสี่เช่นเดียวกันนะครับส่วนเหรียญอื่นนะครับ อันนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยสี่ ผู้ที่ก็เหรียญนี้ก็หกสิบปีนะครับ สองพันห้าร้อยสี่ ระบุไว้ใน มาตราสี่ มาตราสี่หรือเปล่า มาตราสี่เช่นกันครับ บอกว่า บุคคลมีสิทธิ์ประดับเหรียญนี้ได้ตั้งแต่ตั้งแต่นะครับ วันเสด็จพระราชดำเนินกลับ จากเยือนสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปเป็นต้นไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จกลับมา จากทวีปยุโรปนานแล้วนะครับก็แสดงให้เห็นว่าสามารถประดับได้ตั้งแต่นะครับบุคคล บุคคลมีสิทธิ์ประดับได้ตั้งแต่วันที่เสด็จกลับนะครับแสดงว่าประดับได้นานแล้วนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่สิบห้านะครับ ระบุว่าสภาพบุคคลนะครับย่อมเกิดตั้งแต่เมื่อคลอด แล้วอยู่รอดเป็นทารกนะครับถ้าตายไม่นับเป็นบุคคลนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่สิบห้านะครับ แสดงว่าเหรียญนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่เราประดับได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเหรียญที่สอบถามกันมานะครับเหรียญตัวนี้นะครับสองพันห้าร้อยสิบห้า ตัวนี้นะครับถามว่า เราประดับได้ไหมนะครับ ในมาตรา ห้า บอกว่าอย่างกว้างๆเลยครับว่า บุคคลมีสิทธิ์ประดับเหรียญนี้ได้นะครับ เขาไม่ได้บอกเลยครับว่าให้ประดับได้นะบอกว่าประดับได้ ตั้งแต่เป็นคนนะครับ เกิดเป็นคนเมื่อไหร่ก็ประดับได้เมื่อนั้นนะครับ อันนี้นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นแย้งสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ มันจะระบุไว้หมดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ อืม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็จะระบุไว้ในมาตราสี่เช่นกันว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ประดับเหรียญนี้ได้ เขาจะบอกไว้แค่นี้แหละครับ มีอยู่สองเหรียญครับ สรุปมีอยู่สองเหรียญ ที่ต้องประดับตามปีพศเกิด ซึ่งณปัจจุบันไม่น่าจะมีใครที่จะประดับได้ เพราะว่าเหรียญหนึ่งก็ปี ผมจำไม่ได้ปีอะไร เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เอ่อ สลับกล้องตัวไหน เหรียญ อ่า ตัวนี้ครับ ซึ่งยังพบเห็นกันได้นะครับ แพรแถบจะเป็นสีนี้นะครับ พิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่เก้าครับ และเหรียญตัวนี้ครับ จะเห็นแพร แพรจะเป็นสองแบบนะครับ มีแพรตัวนี้ครับ กับแพรตัวนี้ ฉลอง ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษนะครับ สองเหรียญนี้ ผู้ที่เกิด ตามปีพศที่เหรียญออกเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ประดับได้นะครับ นอกจากนั้น ไม่มีสิทธิ์ประดับได้ ต้องอายุ หกสิบ กว่าขึ้นไป ปี สองพันห้าร้อย ของเหรียญ ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษตอนนี้ก็อายุ หกสิบสี่ ปีครับ ถึงจะประดับได้ นอกจากนั้นหลังจากปี สองพันห้าร้อย มา ประดับได้ทุกเหรียญครับ ไม่มีนะครับ สรุปฟันธงเลยว่า ประดับได้ทุกเหรียญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับ ไม่มีนะครับ แพรแถบตามปีเกิดจะไปถามว่าผมเกิดปีพศนี้ ขอสั่งแพรตั้งแต่ปีนี้ ผมไม่ทำให้ครับ เสียเวลาไปเรียงนะครับ ผมเรียงตาเรียงตาม ศักดิ์ของเหรียญที่เกิดก่อนเกิดหลัง เกิด เกิด เกิดของเหรียญนะครับ ไม่ใช่เกิดของคนนะครับ ก็จะเรียงให้ตามนั้นนะครับ เอาไม่เอาไม่เอาก็แล้วแต่ก็ชี้แจงด้วยเหตุและผลด้วย อ่า ปีพระราชกิจจานุเบกษามาอ่าน มาให้อ่านของเหรียญแต่ละเหรียญ มีทุกเหรียญนะครับ เราสามารถไปค้นหาได้ในเว็บของกรมธนารักษ์นะครับ สามารถค้นหาความรู้ได้ทั่วไป มีอยู่สองเหรียญนะครับ ที่เราประดับไม่ได้ก็คือเหรียญ ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษ และก็พิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง ก็หาได้ยากแหละแพรตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีทั่วไปครับ คนที่จะประดับได้ก็ไม่ค่อยมี แล้วเขาก็ไม่เอามาทำกันด้วยนะครับ แพรตัวนี้ ที่จะเห็น ที่จะเห็นแก่ที่สุดนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเหรียญเสด็จพระราชดำเนินกลับจากทวีปยุโรปปี สองห้าศูนย์สาม ครับ ซึ่งในพระราชบัญญัติของเหรียญก็บอกว่าประดับได้ตั้งแต่วันที่เสด็จ พระราชดำเนินกลับนะครับ กลับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ พระองค์ก็ กลับมานาน ประดับได้นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ สอบถาม หลังไมค์ได้นะครับ เพราะว่าเจอคำถามมาบ่อยๆ ก็เลยหาเวลาว่างมาอธิบายให้ พี่ๆน้องๆฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ทำงานต่อครับ งานเยอะมากครับ ออเดอร์เยอะมากครับ ค่อยๆสั่งกันเข้ามานะครับ ทำมือทุกชิ้นนะครับ มัน มัน มันหนักไปครับ บางทีโอ้โหกดดัน ก็พยายามทำให้สุดฝีมือครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ